When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow.
ระหว่างความยาวของด้านทั้งสามของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะ นักเรียนก็พิจารณาสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะจุดที่จะให้นักเรียนดูอันดับแรกก็คืออะไรนะคะ มุมฉากนะอันดับแรกเมื่อนักเรียนเห็นรูปสามเหลี่ยมนะคะหรือวาดรูปสามเหลี่ยมขึ้นมานักเรียนก็ นะคะเขียนมุมฉากลงไปนะเขียนสัญลักษณ์มุมฉากลงไปพอเราทราบว่ามุมฉากอยู่ตรงไหนเราก็ดูนะคะมันก็จะมีด้านตรงข้ามมุมฉากด้านประกอบมุมฉากใช่ไหมนี่เราทราบแล้วว่า นะความสัมพันธ์ทั้ง3ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยความสัมพันธ์ของด้านทั้ง3เนี่ยของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากด้านที่ยาวที่สุดคือด้าน ตรงข้ามมุมฉากนะคะเรากำหนดให้ด้านตรงข้ามมุมฉากเป็น C หน่วยด้านประกอบมุมฉากเป็น A หน่วยและ B หน่วยเมื่อเราจะหาด้านตรงข้ามมุมฉากเราก็เอาด้าน ประกอบมุมฉากยกกำลังสองแล้วนำมารวมกันอ้าวดูเลยเพราะนั้นเราจะใช้ว่า C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองคือต้องการหาด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ แต่ถ้าเราต้องการหาด้านประกอบมุมฉากก็คือด้าน A หรือด้าน B นะคะด้านใดด้านหนึ่ง ถ้าเราต้องการหา A นะคือเราต้องการหาด้านนี้ให้เป็น A ให้เป็นความยาวเป็น A เราก็จะใช้ว่าอะไรนะคะ A กำลังสองนะคะเท่ากับ C กำลังสองลบด้วย B กำลังสองนะคือต้องการหา A ก็เอา A มาไว้ด้านซ้ายนะคะเอา C ไปไว้ด้านขวาก็เป็น C กำลังสองลบด้วย B กำลังสอง เห็นไหมต้องการหา C เอา A กับ B มาบวกกันต้องหาการหา A เอา C ตั้งลบด้วย B เพราะ C เป็นด้านที่ยาวที่สุดจะหา B ก็เอา B นะคะกำลังสองเท่ากับ C กำลังสองลบด้วย A กำลังสองเหมือนกันจะหา A หรือหา B ก็เอา C ตั้งลบด้วย A หรือ B ที่ทราบค่าใช่ไหมคะ มาดูเลยนะ ข้อที่1นะคะ ไม้ไผ่ยาว13ฟุตนะ ไม้ไผ่ยาว13ฟุต ต้องการวางพาดริมกำแพงนะคะไหมคะวางพาดริมกำแพงนี่กำแพง ให้โคนไม้ไผ่อยู่ห่างจากกำแพง5ฟุต ควรวางไม้ไผ่นะคะสูงจากพื้นดินเท่าไหร่ เราก็จำลองนะภาพมาแล้วเราก็เขียนตัวอักษรกำกับลงไปนะคะเพื่อสะดวกในการ แสดงวิธีการนะคะโดยเราก็ใช้สัญลักษณ์ในตัวอักษรเนี่ยเขียนนะ เราก็ให้ นะคะ โคนไม้ไผ่เป็นจุด B แล้วก็ตรงผนังตรงตึกเนี่ยนะคะ กำแพงโทษกำแพงเนี่ยเป็นจุด A อย่าลืมว่าเช่นเดียวกันการก่อกำแพงก็ต้องตั้งฉากกับพื้นดินนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนต้องคำนึงถึงอันดับแรกก็คือหามุมอะไรคะมุมฉากนักเรียนทราบแล้วนะคะว่า ตรงนี้เป็นมุมฉากก็คือกำแพงเนี่ยตั้งฉากกับพื้นดิน ดังนั้น ด้านที่ต้องการหาก็คือด้านนะคะริมไม้ไผ่เนี่ยที่วางพาดเนี่ย นะไม้ไผ่ที่วางพาดริมกำแพงเนี่ย มันสูงจากกำแพงเท่าไหร่ก็แสดงว่าเราต้องการหาด้านอะไร ด้าน ประกอบมุมฉากถูกต้องเพราะด้านตรงข้ามมุมฉากคือด้านอะไรคะ CB ซึ่งเป็นความยาวของไม้ไผ่อ้าวลองหา เราก็ นะต้องการหาด้านประกอบมุมฉากใช่ไหมคะเราก็เขียนไปเลย ให้ AB เป็นระยะห่าง โคนไม้ไผ่กับกำแพง5ฟุต ต่อไป ให้ BC เป็นความยาวของไม้ไผ่13ฟุต ให้ AC เป็นความสูงของไม้ไผ่ห่างจากพื้นดินนะคะ เราก็บอกว่าสามเหลี่ยม A B C เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากโดยที่มุม A เนี่ยเป็นมุมฉากเพราะกำแพงต้องตั้งฉากกับพื้นดินนะ เราก็จะได้เลยว่า เห็นไหมคะเราเอาตามทฤษฎีบทพีทาโกรัสก่อนก็ได้ว่า BC กำลังสองคือด้านตรงข้ามมุมฉากนะเท่ากับ AB กำลังสองด้านประกอบนะคะ บวก AC กำลังสองก็ด้านประกอบอีกด้านหนึ่งนะต่อไปเราต้องการหา AC ใช่ไหมคะเราก็เอา AC แทนค่าไปก่อนก็ได้นักเรียนจะทำไงก็ได้นะคะเพราะว่าเราสามารถทำได้หลายลักษณะนะใครจะใช้ AC เลยก็ได้นักเรียนอาจจะใช้ AC กำลังสองเท่ากับ BC กำลังสองลบ AB กำลังสองเลยก็ได้นะคะ นี่ครูแทนค่าไปก่อนครูใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสโดยตรงเลยก็คือ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวกนะคะเท่ากับ ab กำลังสองบวก ac กำลังสองอันนี้คือด้านประกอบนะคะยกกำลังสองเอามาบวกกัน แทนค่าด้านตรงข้ามก็13ยกกำลังสองนะคะด้านประกอบ AB 5กำลังสอง AC ไม่ทราบนะคะก็ไว้อย่างเดิมก่อน เรียบร้อยแล้ว นะคะคิดว่านักเรียนทุกคนทำได้แล้วเพราะว่ามีนักเรียนตอบคำตอบมาแล้วนะคะเราก็จะ AC กำลังสองเท่ากับ13กำลังสองลบ5กำลังสองใครจะใช้บรรทัดนี้เลยก็ได้ถ้าใครเข้าใจก็จะทำได้อย่างรวดเร็วนะนี่ครูทำให้ดูอย่างละเอียด13กำลังสองคือ169ลบด้วย5กำลังสองคือ25นะคะ5กำลังสอง 5 5 25 13คูณ13 169 169ลบด้วย25เหลือ144นะคะ AC กำลังสองเท่ากับ144นะเพราะนั้น AC ก็เท่ากับ จำนวนอะไรยกกำลังสองได้144 12เพราะนั้น AC ก็เท่ากับ12 AC คืออะไรคะ AC คือระยะอะไรคะ ความสูงของไม้ไผ่กับพื้นดินเท่าไหร่12 ฟุต นะเพราะนั้นก็บอกว่าควรวางไม้ไผ่สูงจากพื้นดิน12 ฟุต นะคะโจทย์ถามอะไรมา ก็ตอบตามที่โจทย์ต้องการนะคะเอาที่ถามมาสรุปตอบ แล้วก็เขียนคำว่าตอบลงไปด้วยเพราะเราเป็นการแสดงวิธีทำเราก็ต้องเขียนตอบ แล้วก็การแสดงวิธีทำให้เขียนวิธีทำลงไปด้วยนะคะ ตอบ12 ฟุต